อ้าวอีเชฟหมอเชฟไปแล้วอ่ะ
พี่พีพี่พี พี่พี what นายต้องการ touch my ass ไหมล่ะ
นั่งรถมอเตอร์ไซค์ดีระวังเจ็บตูดนะ
เออระวังแบบมันกระแทกนะพี่มันแบบรุนแรงนะพี่นะ เออ
เอาไปจิ๊บเยอะได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยว่ะ
เนี่ยตั้งแต่พวกเองออกไปเนี่ยความเก่าเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
ปกติ
โรงพยาบาลทัชจูด
โอ้ยเหนื่อยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะพักแป๊บ
ไม่ใช่โรงชื่อโรงพยาบาลไม่ใช่ชื่อโนวันแล้วเนี่ยน่าจะเป็นทัชจูดมากกว่า
เออ
ไอ้พวกกระตูดกันเนี่ย
no no ass city
โนเอสที
แอซิตี้
ไม่มีตูดที่นายไม่ได้ใช้ในโรงพยาบาลนี่หรอกนะ
โอ๊ย
เพราะว่าทุกพวกนายอะโดนหมอคุมาใส่ตูดมาแล้วไง
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
คุณมา บอกเลยนะ ตอนเนี้ย ไอ้คำพูดของเอ็มเมื่อกี้ <laughs> มึงเจอใน TikTok แน่
ไปเจอใน TikTok ด้วยเฮ้ยคุณได้เป็นดาว
เอา
TikTok แล้วอะ
โอ้พวกนายที่อยู่ในโนวันก็ระวังตูดไปด้วยนะ
เฮ้ย มีคนมามีคนมา เฮ้ย